ขอบคุณมากๆนะครับผม ผ่านไปแล้ว สิบแปด เพลงด้วยกันรู้สึกเหนื่อยล้ามาก ขออนุญาตดื่มน้ำสักครู่นะครับผม พูดถึงเรื่องของการมีเสน่ห์ อ่าไหนใครที่เพิ่งเคยเจอผมวันนี้เป็นครั้งแรกบ้างตัวจริงๆเลย จริงเหรอ นี่ไม่เคยเจอพี่กันเลยเหรอ ในทีวีเคยดูปะ อ๋อตกใจเลยว่าไม่เคยดู เป็นไงบ้างตัวจริงเป็นไงบ้าง บ้าไม่เอาดิ ขอบคุณมากครับผมก็จริงๆแล้วก็มีหลายคนพูดเหมือนกันว่าอย่างที่บอกกันนะฮะ จริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากเชื่อหรอกครับ แต่พอได้เห็นกระจกในรูปตัวเองในกระจกเท่านั้นแหละเออเชื่อก็ได้ นะครับก็ เสน่ห์ของแต่ละคนก็ต่างกันไปนะฮะก็ เป็นไปตาม ความชื่นชอบของแต่ละคน นะครับอย่างหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับของผมที่ถือป้ายไฟหรือว่าใครก็ตามที่ติดตามผมมาตลอดหกปีที่ผ่านมาก็ คงจะเป็นเรื่องของ ความชื่นชอบอะไรดำๆนะที่ ที่ ที่ตกหลุมดำอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็ไปไหนไม่ได้ ไม่ดำเนาะ ใช่ไหม หลายคนบอกว่าผมผมดำนะฮะ ผมต้องดำอยู่แล้วแหละคนเรา แต่ว่าผมเองจริงๆแล้วเมื่อก่อนนี้ดำมากนะแต่ว่าพอหลังๆเราได้ ได้อาบน้ำที่มีคลอรีนที่ธรรมชาติ <laughs> ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว นะครับอ่ะพูดถึงธุรกิจกันบ้างไหนใครสนใจจะทำธุรกิจบ้าง ตอนนี้เด็กๆสนใจแล้วเหรอดีนะครับเพราะว่าเราจะได้มี ความคิดมีมองการไกลไว้ก่อนว่าอนาคตอยากทำอะไรอย่างพี่เองนี่ก็อยากทำธุรกิจเหมือนกันนะครับเป็นธุรกิจเรื่องของ เอ่อ ขายขายเสียง ขายเสียงไม่ใช่พวก ตำแหน่งในในการเมืองแต่ว่าอยากจะแบบเอ้ยถ้าเราเสียงเราเนี่ยสามารถที่จะขายได้เนี่ยมีธุรกิจไหนที่เราสามารถที่จะแบบเออใช้เสียงเราไปทำธุรกิจได้อันนี้ก็น่าสนใจมากอยากให้พี่ๆช่วยทำกันบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปหาแล้วก็ไปปรึกษาข้อมูลนะครับผมเพลงต่อไปเพลงนี้ไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนเลยเป็นเพลงที่ ใช้เวลาแกะหนึ่งคืนนะฮะแล้วก็คาดว่าจะร้องผิดด้วยนะครับผมฉะนั้นเนี่ยเด็กๆต้องช่วยกันร้องนะนะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่พูดถึงความรักที่เรา เลิกกับแฟนมานะครับแล้วก็ กลับมา ง้อคนที่รัก จะมีคำอุทานคำหนึ่งที่บางทีแบบ อุทานกันบ่อยมากอะเฮ้ยบางทีแบบอ้าว นะฮะ อ้าวเฮ้ยมาทำไมอะอ้าวเฮ้ยน่ารักจังเลยอะอ่ะอ้าว อ้าวโอ้โหงานนี้ใหญ่จังเลย อันนี้เป็นเพลงที่พูดถึงอ้าวเฮ้ย วัยรุ่นต้องร้องได้ ผู้ใหญ่ร้องไม่ได้เป็นไรให้อภัย โบกมือตามพอ บีบเข้าไป บีบน้ำตาแล้วบีบมือฉันขอร้องไม่เห็นใจ เธอขอโทษเรื่องวันนั้นที่เคยทำผิดกับฉัน ให้ยกโทษให้เธอได้ไหม เอ้ยน่าเห็นใจ เธอตีหน้าเศร้าเล่าเรื่องเขาฉันเองก็เห็นใจ แต่ถ้าเธอยังเป็นสุขและถ้าเธอยังมีเขาเธอจะกลับมาหาฉันไหม ก็ตอนนั้นฉันคอยเธออยู่ เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไง ยังจำได้ไหมที่รักว่าอ้าว ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้คืนใครชอบเพลงนี้ขอเสียงหน่อยเร็ว เฮ้ ไม่เข้าใจ เธอนั่นแหละที่บอกวันนั้นว่าฉันนั้นไม่ใช่ แล้ววันนี้โลกจะแตกหรือว่าฟ้าจะถล่มเธอถึงมาขอให้ฉันกลับไป ก็วัน ให้เธออยู่เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไง Oh baby ยังจำได้ไหมที่รัก อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน ต่อไป จะเป็นเวอร์ชั่น พี่อะตอมผสมลูกทุ่ง ถ้าพร้อมแล้วรอฟัง มี เวอร์ชันเดียวในโลก อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวัน กลับมาอ้าวเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันอ้าว ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน ขอบคุณมากเลยครับผม ขอบคุณครับ